แม่ตะโกนถามเลยที่แม่ถามเขา
ยังยังยังสวัสดีครับ
นี่
ครับ
King Power Birthday
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ก็ไม่ได้เจอเจฟมานานมาก แล้วก็ไม่ได้เจอน้องเนยมานานมาก
พูดเดี๋ยวน้อง อาเจฟก่อนอาเจฟก่อน
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ขอโทษทีไม่ได้เจอเจฟไม่ได้เจอน้องเนยมานานมาก ไม่ได้เจออิงฟ้ามานานมาก แล้วเพิ่งเคยเจอท่านไหนเขาสวยมากเลยครับ ก็ เหมาะสมกับงานจริง ทุกคนที่ได้มางานนี้ ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ก็ขอบคุณขอบคุณที่ชวนมาครับ ขอบคุณ King Power แล้วก็ Happy Birthday ด้วย 35 ปี
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
วันนี้มาในธีมของ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่า
เจ้าชายไหมคะ
เจ้าชายเหรอ เมื่อกี้เขาบอกให้ยืนตะเบะอยู่ <laughs> ก่อนเข้ามา
ทหาร เจ้าชายนะเป็นเจ้าชาย
ไว้เขาเปิดรูปน้องเนยมาให้ดู โอเคอโปเราจะออกมาคู่กันนะ
อืม
อโปอยากใส่ชุดอะไรเอ๊ะชุดน้องเนยโอ้โหเขามาขนาดนั้นเห็นไหมเอ๊ะชุดอะไรที่เราจะไปด้วยกันได้นะเราต้องอ๋อโอเคอะอะไรที่มันแบบดูสีทองทองแล้วก็สี King Power หน่อยแบบ
อ่า
น้ำโทนฟ้าน้ำเงินเลยนะก็เลยมาเป็นแบบนี้ เสร็จปั๊บเมื่อกี้พี่ๆทีมงานเขาแซวเขาบอกว่าไหนไหนอโปตะเบะหน่อยก่อนเดินผ่านครับผม
อ่า
เออวันนี้กับน้องเนยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสทำงานด้วยกันอีกครั้งโชว์ด้วยกันเป็นไงบ้างคะ
วันนี้น้องเนย น้องเนยเดินมาถึงก็ทำอย่างเงี้ย โอ้จะขยี้
แต่ เสียงเราก็คุยกับน้องเนยปกติไม่ได้
ไม่ได้เราต้องทำเสียงแบบนี้ เราต้องทำเสียงแบบนี้กับน้องเนย
อย่างตัวเราเองก็ติดท่าทางของน้องเนยมาใช้เหมือนกันนะ เมื่อกี้เวลาเล่าอ่ะ
เออว่ะ
เนาะ สังเกตเนี่ยแล้วเธอเออแล้วเธอแบบเนี้ย
เออ
พอเมื่อกี้เห็นทำท่าทำทางตามเออ
น้องเนยมาถึงเจอแทนที่จะแบบเฮ้ยคิดถึงคิดถึงฮะเนยแบบ
อ่ะยังไงทำไง
อย่านะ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 
นี่อย่านะเออ
เดินเสร็จทำงี้
อืม
โบบอกเป็นไรอ่ะร้อนเหรอน้องเนยแบบ
แต่เรารู้ใจเขาแล้วถูกไหมแต่ละท่าทางที่เขาทำออกมาเพราะเราแบบโอ้โหอยู่
เรารู้ใจเราชอบแกล้งเขาสมมติว่าเขาแบบว่าชี้โป๊ถามว่า
อืม
อยากได้บ้างเหรอเขาก็แบบ
ไม่ใช่
แล้วเขาอะ เขาว่าอยากได้บ้างเหรอแล้วเขาชี้
อืม
แน่อโปเหรอแล้วเขาก็ แล้วเขาทำมืออย่างเงี้ย
อยากหยุมอยากหยุมใช่ไหม
เอออยากหยุมเขาอยากหยุม
แต่เขาก็มีแกล้งคืนอยู่เหมือนกัน
โหเขาแกล้งคืนประจำอโปชอบแกล้งเขาเขาน่ารักมากเลย
อยู่ด้วยกันมาพักใหญ่แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรแปลทุกอย่างอากับกิริยาท่าทาง
เป็นล่ามให้น้องเนยได้เป็นล่ามให้น้องเนยถ้าน้องเนยเดินมาเนี่ยสังเกตอาการรู้แล้ว
นี่ อ่ะ นี่
เป็นไรอ่ะหิวแน่ๆ
แน่
หิวแน่ๆ
อ่า
แล้วทุกครั้งโปก็จะตอนนั้นไปถ่ายดอทอกันมาก็จะแกล้งป้อน
อืม
แล้วเขาจะแบบ
แต่เธอแกล้งเขาไงเธอไม่ให้เขากินเขาก็เลยงอน
ได้ดูใช่ไหมได้ดูใช่ไหม
ดู
จะมีเบื้องหลังที่แบบว่าโปใส่รองเท้าให้เขาแล้วเขาแบบ
ใช่
เปิดจะจับไหล่แต่เขาไปจับหัวเราอะไรเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ใช่ หรือจริงๆแล้วเขาแอบยุมหัวเรา
อ่า
เออว่ะ
มันเป็น part เอ็นดูเหมือนกันไงเออ
ใช่จริงๆแล้วน้องเนยเก็บอาการมานาน
เออ
นี่แหละจังหวะนี้ยุมหัวอาโป
อืมความเอ็นดูมีมาทำงานกับน้องก็คือได้
มีความสุข
อืม
ได้ energy บวกๆก็เหมือนตอนเปิดมาที่เป็นแบบว่าวิดีโอปั๊บปั๊บโหเดี๋ยวมาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะพอตื่นเต้นเสร็จปั๊บพอลงบันไดเลื่อนมาแล้วเจอเนยโหใจมันฟูอ่ะก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นน้องเนยอ่ะใจฟูเดินยิ้มเฮ้ยน่ารักจังน่ารักจัง
อืม
นึกว่าเจอเพื่อนเล่นวัยเดียวกัน
ใจเจอเพื่อนเล่นวัยเดียวกัน
ไปเดียวกันเหรอ
วัยเดียวกัน
จริงๆถือว่าน้องเนยทำให้เราเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นหนุ่มแบบนุ่มนิ่มหนุบหนับไหมฮะ
เออ นั่นน่ะสิ
เนาะเนาะเนาะ
แน่ๆเลย
เพราะแต่ก่อนอโปจะแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เออจะแบบนิ่งๆจะพูดน้อยไม่หรอก
อ๋อ
ไม่
ต้องแปลแฟนนั้นเลย
พูดน้อยไม่คุยกับใครไม่รู้เรื่อง
เออ
เออต้องมาเจอน้องเนยเลยแหละ
แล้วเป็นไงกลายเป็นคนรู้เรื่องเลย
คุยไม่รู้เรื่องมันกว่าเดิมน้องเนยปวดหัวน้องเนยแบบโอ้ my god เจอใครเนี่ย
เออ แต่คือเราท่ามาหมดเลยนะเนี่ย
เนี่ยกำ
เออแบบโอ้
ลังเป็น
my god
เออ พูดถึงงานของตัวเองหน่อยช่วงนี้คือแทบจะอยู่ต่างประเทศตลอดมันเป็นช่วง fashion week
ครับเป็นช่วง Fashion Week
เป็นยังไงบ้างกับการแบบได้ไปทำงาน ในด้านครีเอทีฟ
ก็มีความสุขทุกครั้งเลยแล้วก็ได้เจอแฟนๆที่เขาไม่มีโอกาสได้มาไทย
อืม
ก็ตอนล่าสุดที่ไป Dior ที่ปารีสก็ขอบคุณพลังของแฟนๆแล้วก็สื่อทั่วโลกเลยจริงๆครับผมแล้วก็ได้เจอแฟนๆที่แบบผมไม่ได้เจอนานเราก็คิดถึงมากเพราะว่าคือมาถ้ามาปารีสอ่ะก็เจอพวกเขาอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ทาง Dior ก็ยัง treat เรา ได้น่ารักเหมือนเดิมเขายังเห็นเราเขาคงเห็นเรา3 ขวบมั้งแล้วก็แบบอาโป
แต่เวลาไปต่างประเทศหนูจะต้องแบบไปเป็นทรงคิปขู่
เออไม่เรา ก็ต้องมีบ้าง
ทรงคิปเท่
แหมก็ต้องมีบ้างโหมันก็โหเดินลงรถรถติดใช่ไหม
อ่าอ่าเออ
เราจะมาเดินแบบโห
นั่นเอาไวรัลอะไรขนาดนั้นอ่ะ
งิบไม่ได้ดิเราต้องมาแบบ
อ่า
เออ
เออ
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวนี้เธอไม่ได้เดินท่านี้แล้วเธอเดินท่าน้องหมี
เดินท่าน้องเนย
ลองลองจินตนาการภาพไหมถ้าวันหนึ่งได้ไป fashion week ด้วยกันกับน้องเนย เราจะไป
เราต้องบอกเนยก่อนเนยเนย พาลงบันไดหน่อยนะเออ อย่าทำล้มนะ
อ่า
เออ
เออแต่ของอาโปเหมือนได้รางวัลเป็นคว้าอันดับสองคนดังที่สร้างมูลค่าทางสื่อ
โอ้
ได้มากที่สุดในปารีสแฟชั่นวีค
ขอบคุณครับผม
เออ
ขอบคุณมาก
ความภูมิใจของเรากับ
จริงๆก็ เขิน
ท่าหนูเดินทุกอย่างเลย
เนี่ยติดเห็นไหม เธอติดทั้งทาง
<laughs> จริงๆก็รู้สึกดีใจ
อืม
ในฐานะของคนไทยที่โหยเราเห็นภาพเราแล้วก็รูปโปรไฟล์ใช้เป็นรูปลำรู้สึกว่าโหย ลำไทยอ่ะความเป็นไทยโหติดในหลายๆอันอะไรเงี้ยก็จริงๆขอบคุณสื่อจริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อไทยแล้วก็สื่อทั่วโลกเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทั่วโลก Apocalypse ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
ซึ่งงานนี้ก็ทำให้เราแบบเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นของเอเชียไปแล้วด้วย
โอ้ยไม่ใช่หรอกฮะก็ดูชุดสิเอ้ยแน่
เออ
แน่ยืนตะเบ๊ะอย่างแน่
เออ เออเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับสบายดีก็
ไม่ใช่
อ๋อเป็น
เออร้อนเหรอ
ร้อนเลย
เออรู้สึกไงพอเราแบบเป็นผู้นำแฟชั่นนู่นนี่นั่นด้วยเออ
เป็น อ๋อ เรารู้สึกว่าโอ้โห ทุกชุดที่เราใส่เนี่ย
อืม
ถ้าเดินเราก็จะเปลี่ยนแหละใช่ปะแต่ก่อนเดินมันก็จะแบบชุดมันได้ไหม
อ่า อืม
เดี๋ยวนี้ล่าสุดเมื่อวานมีพี่ทีมงานบอกว่าเอ้ยโปพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปงานหน่อยนะใส่เสื้อชมพูมาเสร็จโห เราติดอันดับแล้วไง
อ่า
เราเลยหยิบกางเกงสีบานเย็นมาใส่เสื้อคู่สีชมพูเสร็จปั๊บพี่เขาพังอะนิดนึงแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยให้ใส่แค่เสื้อชมพูนะไม่ได้ให้ใส่ทั้งตัวชมพูแต่เราติดแล้วไง
อ่า
เราติดอันดับแล้วไง
เราเป็นคนมีตำแหน่ง
ไหน ไหนจะ BOF อีก
อ่า
เดินจากแรกๆเดินงี้
อ่า
หลังๆคือเดินงี้เลยเดินงี้เลย
ยืดยืด
โอ้
เวลาเรียกฮะพี่ฮะอะไรนะ
เออ
เออเขามีตำแหน่งอะเนาะแต่มันก็ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ก็รู้สึกว่า เราก็คือจริงๆการเตรียมอันดับหรืออะไรเงี้ยแบบพลังของทุกคนมันก็เป็น part ที่ทุกคนช่วยกันคือของโปก็ทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่แค่นั้นเอง เราแค่มีหน้าที่เดินเก๊กดีๆ เล็งกล้องไว้กล้องไหนจับเราอยู่แล้วก็ส่งยิ้มให้เขา
นี่
เออใช่ ส่งยิ้มเสร็จลืมมองบันได
เออ
ล่วง
ไหล
ล่วง ล่วง
เออ
งานหน้าที่จะไปต่างประเทศเป็นแฟนคาดหวังแล้วนะ
อืม
เอาละ
มันจะแง้มได้ไหมเออแบบ
ว่าจะมีไวรัลอะไร
ใช่
ทั้งท่าโพสเอง
แง้มๆหน่อยได้ไหม
ครั้งหน้า
ทางหน้าไปแบบไหนไหม
ครั้งหน้ามีไปเดือนหน้า
อ่าคิดไว้ยังว่าไปแบบไหนแบบเราจะอยู่ในลุคไหนอะไรยังไง
ฟูเทิร์นเลย
เราก็ต้อง ไม่แน่ใจแล้วว่าเราจะลุกไหนแต่เราต้องเดินมองบันไดก่อนว่ามันมีบันไดตรงไหนบ้าง ปกติใช่ไหมพี่ๆกาดเขาจะบอกว่าอโปครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
อ่า
เชื่อไหมไม่ใช่แค่ที่ไทยที่ต่างประเทศ ทุกคนไม่เคยชี้พื้น ชี้พื้นเอ้ยบันไดบันไดเรื่องจริงอโปบันไดครับ แล้วเขามือกันอโปบันไดครับอโปบอกขอบคุณครับผมก้าวเสร็จเดินมองทางต่อ
นี่
เดินมองนี้เลยมองครับผม
นี่ นี่แหละที่ตกบันได
มีอะไรที่ตกบันไดเอ้ย ก่อนตกโปทำท่านี้นะ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
โปเดินมองโปเดินเข้าไปในโรงโอเปร่า สวยมากผม มีมานานมากแล้วโปรู้สึกโอ้โหชอบไงชอบศิลปะเราเดินมองเดินมองว้าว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 ปั๊บปั๊บอุ้ยเสร็จปั๊บโอ้โห
ว้าว บึบ
เท้าบวม บอกทีมว่าอุ้ยเดินนิดไม่ได้เหรออีกนิดนึงจะเห็นห้องโถงนะ
ยังจะไปต่อ
อีกนิดนึงจะเห็นห้องโถงนะ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้กลับก่อนก็เลยถ่ายรูปกับไกด์ไว้เอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมา
อ๋อก็คือเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไกคือทำไปถ่ายของไกลไว้ก่อน
ใช่แล้ว หลังจากนั้นไม่นานมีคนไปเดิน แฟชั่นที่นั่น เสร็จปั๊บโหเขาใส่ส้นสูงอะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เอ๊ะเราแบบส้นแบบแค่เดินธรรมดาเรายังคว่ำเลยอะ
ไม่เรากำลังเบิกบานกับบรรยากาศไง
โอ้โหเราเบิกบานเราเบิกบานเรามอง
เออ
มอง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 เอาอมดูดิเกือบชนไม้แล้ว
อ่ะเห็นไหม เห็นไหม
ซึ่งตอนนี้เท้าแข็งแรงดีหายหมดแล้ว
นี่คือ
ตอนนี้แข็งแรงดี
หายแล้ว
ก็สัมภาษณ์ไปกระโดดไปก็ได้ครับครับผม
เออ นี่แหละ ถ้าเป็นน้องเนยค่ะตอนเนี้ยเออ
ครับผมครับครับครับ
อาโปคะครั้งหน้าแบบเนี้ยเราจะทำการบ้านหนักขนาดไหนเพราะว่าครั้งนี้เราก็ค่อนข้างทำเป็นแฟชั่นทรงอิทธิพลแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ต้องขอบคุณทีม Be On Cloud แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เขาก็สู้ไปพร้อมกับเราอ่ะคือเราก็ต้องวางแผนกันว่าโอเคเราทำงานกันไงแล้วก็ขอบคุณทุกๆงานที่เราทำอย่างเช่นแบบ Dior เราก็มีการสื่อสารกันกับทีมว่าจะไงยังไงอย่างเงี้ยจะต้องทำไงออกไปตอนไหนเป็นไงอย่างเงี้ย
มีคนข้างหลังฝากถามมาเธอ
ฝากถามว่า
เขาอยากถามตั้งแต่ข้อแรกละ
วันนี้กินอะไรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมูลภาพในงานล่าสุด
อ๋อ ประมวลภาพ
โอ้โหมูลค่าแบบว้าว
วูดค่ะว้าว
ว้าว
เขาเคย
เออ
เย่ ก็ดีใจเพราะว่าไอตอนที่ทำ production อ่ะ
อืม
คือเราก็ไม่ได้หักค่า production
ค่ะ
จากเงินที่ได้ทำบุญมาเราลงทุนเต็มที่เพื่อที่จะได้ไปโครงการที่เกี่ยวกับโรค HIV เนี่ยเพราะว่าคือจริงๆเพราะว่าหลายคนเขาก็ประสบปัญหาเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันใช้ชีวิตไงต่อฉันแบบแปลกแยกหรือเปล่า เราเลยทำโครงการนี้มาแล้วบอกกับทุกคนว่าเฮ้ยคุณไม่ได้แปลกแยก คุณคือส่วนหนึ่งของพวกเราทุกคนคุณสามารถมีความสุขได้ enjoy ได้แล้วก็ส่งสิ่งเนี้ยต่อไปให้พวกเขาได้แบบชีวิตสดใสยังมีพรุ่งนี้อยู่เสมอ นะ
เป็นน้องเนยปะเนี่ย
กับภาพแฟนๆ
<laughs> ก็พุ่มกับภาพครั้งแรกก็ดีใจครับก็
มันดีมากที่แบบแฟนๆชมว่าแบบภาพสวยแบบ
ขอบคุณครับ
มองมุมมองแบบ
ก็ขอบคุณจริงๆที่แบบ support กันโอ้ก็ ทำเต็มที่ที่ทำได้ครับ แล้วก็ จะทำให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้กำลังใจทุกคนนี่แหละ ใช่
สุดท้ายค่ะฝากผลงานแต่ว่าฝากเป็น feel น้องหมีเนย
เฮ้ย อย่างนี้เราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองดูมาแต่เธอต้องพูดด้วยไงแล้วเธอทำท่าด้วย ยังไงเออพูดด้วยพูดด้วย โอเคเอาเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอ่ะ
อุ้ยเอา ขอโทษขอโทษขอโทษ
มาพี่โบ
ก็ <laughs> ครับฝากติดตามด้วยไม่ว่าโปจะไปทำงานที่ไหนทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศฝาก support กันทุกคนอโปคลิกแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนทั้งที่ไทยและต่างประเทศแล้วพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วฝาก Be On Cloud ด้วยครับแล้วก็ติดตามซีรีส์เรื่องชายเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆที่ไว้หนวด
อ่า
ที่ไว้หนวดใช่แต่ในเรื่องไม่ได้นั่งรถเข็นนะ
อ่า
รอติดตามฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ
นี่ อ่ะ insert ท่าน้องเนยสักห้าท่าสิคะท่าที่หนึ่ง อ่ะท่าที่สองค่ะพี่โพ ท่าที่สามนะคะท่าที่สาม ท่าที่สี่ท่าที่สี่ อ่ะท่าสุดท้ายที่น้องเนยชอบทำนี่
นี
อ่ะเป็นอโปได้แล้วค่ะ
่ นี่ท่านี้
ไม่มีจดชื่อเหรอ
จดชื่อจดชื่อ
จดชื่อ โดนจดชื่อว่าไง
อ๋อโปชอบแซวเขาว่าเนี่ยเขาชอบทำงานกับโปแล้วบอกว่าเป็นไรอ่ะเกามือแล้วคันเหรอ
โอ้โห เกี่ยวจริงเหรอ
แล้วเขาก็ แบบ
ข้างในคือเครียดแล้วนะ
อโปกล้องพี่นะ 1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะกล้องพี่ไหนนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค
โบขอกล้องน้องเนยหน่อยนะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3ค่ะ
ครับพี่
อโปข้างหลังค่ะ
ครับผมครับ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 ผม
โอเคนะคะ อาโปกล้องนั้นหน่อย โปกล้องนั้นหน่อย โอเคนะคะไป โปไปเสร็จแล้วค่ะ โปข้างบนหน่อยค่ะข้างบนสีชมพูค่ะ
โปขา